หลวงพ่อ เดินเดินอยู่หลังจากบวชได้สิบเอ็ดวัน ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะเดินเล่นเอ๊ะทำไม ความคิดมันไม่มีเลยวันนี้ ไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะเคลื่อน มือไม้อะไรมันรู้ไปหมดเลย รู้พร้อมทำอะไรต่ออะไรก็รู้อ๋อไอ้ตัวนี้แหละคือสิ่งที่เราแสวงหาไม่เคยเจอสภาวะนี้เลย หามาสิบห้าปีไม่เคยเจอสภาวะนี้เลย ดีใจน้ำตาไหลปิตินะโอ้เราเห็นแล้ว เรารู้ธรรมะแล้ว ในขณะที่ใจมันว่างไม่มีความคิดเนี่ยเราจะเห็นเฉยๆ ได้ยินเฉยๆโอ้ ที่พระเจ้าพูดว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินอย่างนี้เอง ขณะนั้นใจไม่มีความคิดเลยนะ ประสาทตามันเห็นเฉยๆได้ยินเฉยๆโอ้เนี่ยเราเข้าถึงธรรมแล้วเนี่ย ธรรมคืออะไรธรรมก็คือสภาวะจิตที่มันว่าง พุทธเจ้าท่านเริ่มตรงนี้ พายะไปขอร้องให้พระองค์แสดงธรรมที่สูงสุดให้ฟัง ท่านกำลังจะออกไปบิณฑบาต ท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนรอให้เรากลับจากบิณฑบาตก่อน พายะไม่ยอม ขอร้องพระองค์สามครั้งพระองค์ก็เลย เอางี้ละกันพายะ เธอจงเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ทราบก็สักแต่ว่าทราบ สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าทราบเนี่ย ในขณะที่เห็นเนี่ยใจมันจะต้องว่างจากความคิด ได้ยินอะไรใจต้องว่างจากความคิด เราก็สรรพสิ่งที่เราเห็นเราก็สิ่งที่เราได้ยินเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราไปพ้นจิตสามัญสำนึกที่มีตัวตน
เข้าใจนี่คือธรรมะ นี่คือธรรมะธรรมะไม่ใช่นั่งหลับตาภาวนานั่นเป็นส่วนหนึ่ง นั่นเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ของการไปสู่การหลุดพ้นที่แท้จริงนั่นคือมึงต้องหลับตา แต่ถ้ามึงฝึกฝนมึงจงลืมตาและฝึกฝน งานคือธรรมะชีวิตคือธรรมะทุกวันคือธรรมะทุกเวลาคือธรรมะขี้ก็ธรรมะกินก็ธรรมะนอนก็ธรรมะ พบผู้คนก็ธรรมะ หาแดกก็ธรรมะ อาบน้ำก็ธรรมะแปรงฟันก็ธรรมะ มึงรู้ไหม มึงเดินก็ธรรมะ คุยอยู่คนกับมึงกูก็ธรรมะ
อาจารย์ก็อยู่กับลมหายใจนี่คุยกับเธออาจารย์ก็ทิ้งน้ำหนักลงขาซ้ายมาหาขวา
รู้สึกตัว
อ๋อตลอดเวลามีลมพัดอาจารย์ถึงรู้อะมีลมพัดมีลมมาละ
อ๋อ อา อาๆค่ะ
มีลมมาลำไส้เป็นยังไงมันก็มันจะอยู่กับตรงนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสิบเอาไว้คุยด้วย
อืม ค่ะ
อย่างที่อาตมาบอกไงตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นหลักง่ายๆนะ ตัวอยู่ในห้องน้ำใจก็อยู่ที่ห้องน้ำใช่ไหมไม่ใช่ตัวอยู่ห้องน้ำใจไปอยู่ที่โทรศัพท์เดี๋ยวจะไปเปิดดูเช็คข้อมูล ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นการ ทำความรู้สึกตัว หรือการทำกิจต่างๆอย่างมีสติ
อ่ะขยับเนี้ยมันต้องรู้แล้ว
อืม
รู้ตลอดเวลาอย่างอาจารย์เนี่ย มันอยู่กับตัวอย่างเงี้ยมันคิดเรื่องอื่นไม่ได้
อืม
พอพอคิดเรื่องอื่นไม่ได้ปั๊บสมองมันก็
ถูกสโคป
คนอ่ะคนอื่นเขาร้อยแต้มใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยก็โง่ๆอยู่ที่สิบแต่ยามจำเป็นน่ะ
ค่ะ
ต้องดาวน์โหลดความรู้
อืม
หรือจะต้อง synthesize synthesize หรือว่ารวบรวม
เรียบเรียง
เรียบเรียงรวบรวม analyze เนี่ยมันก็ปั้งเลยร้อยของชาวบ้านไป
อ๋อใช้เป็นระยะระยะ
แล้วก็ตกลงมาเลยปุ๊บ
เป็นสิบเหมือนเดิม
เออคนเราทำไมจะต้องร้อยกว่าทั้งวันวะ
อืม
ถูกไหม
เออ
พอพอมันไปค้นพบอะไรปั้งเนี่ย
เออ
ก็ก็กลับลงมาแล้วก็นิ่งๆก็สังเกตเดี๋ยวอาจารย์สอนธรรมะหรืออะไรบางทีมันคุยกันขำๆเงี้ย
เออ เออเออ
อาจารย์ก็ปั้งอะไรขึ้นมาได้อ่า
ขึ้นไปเออ
หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ก็ประมาณนี้แหละฮะ
ก็เป็นแบบนี้
ประมาณนี้แหละฮะ
คือเราทำอะไรก็ได้สิ่งนั้นน่ะเป็นธรรมะ ตราบใดที่เรารู้สึกตัว ฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำก็คือ เราไม่ได้ทำ โดยไม่รู้สึกตัว เราไม่ได้ทำตามอารมณ์ พูดง่ายๆคือตราบใดที่เราไม่ได้ตามอารมณ์ นั่นแหละคือธรรมะ
จิตกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับกาย นั่นแหละ ก็จะเกิดความตื่นรู้ในระดับเบื้องต้น